หน้า8ครับริวจัง
Red
เยี่ยมลูกเยี่ยม
Red ไว้ช่องนี้
ครับครับ ต่อเลยครับลูก
วันนี้ลิวจังทำถูก
โอเคโอเคเร็วลูกหมอมีถ่ายคลิปอยู่
Red yellow
ครับเร็วลูกวางเลย เก่งมากลูก
Orange
ครับครับลูก
Pink
ครับถูกครับลูก
White
เยี่ยมต่อไปครับลูก
ดูกากบาท
อืม
สีฟ้า
อืม
อันนี้กากบาทวางไม่ได้
ใช่ ใช่วางไม่ได้
อันนี้กากบาทวางไม่ได้
ใช่
อันนี้กากบาทวางไม่ได้
ครับแล้ววางได้ช่องไหนครับ
แถวนี้
เยี่ยม
ไปสีเขียว
เยี่ยม
สีเขียวห้ามวางช่องนี้ กากบาทไม่ใช่
ใช่ถูกลูกวางไม่ได้นะ
อันนี้กากบาท ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นสีเขียวต้องวางช่อง
นี้
เยี่ยมเก่งมากเลย
กินนะ สีม่วง
เยี่ยม
สีม่วงห้ามวางช่องนี้สีม่วงวางช่องนี้
เก่งมาก
สีน้ำตาลวางตรงนี้
เยี่ยมเสร็จยัง
และ
<laughs>